ไม้เท้านี้เป็นไม้เท้าที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของการเดินติดนะครับ อาการเดินติดเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านโรคของสมอง ลักษณะอาการก็คือว่าเท้าเขาติดอยู่กับพื้น เขาซอยเท้าที เขายกเท้าขึ้นจากพื้นไม่ได้ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหกล้มเวลามีปัญหาดังกล่าว คราวนี้วิธีแก้อันนึงเนี่ยที่เป็นที่มาของไม้เท้าเนี่ยผมได้มาจากการสังเกตผู้ป่วยเอง มีผู้ป่วยท่านหนึ่งเขาเดินมาหาผมด้วยสองไม้เท้า เขาเอาไม้เท้าอีกอันนึงวางอยู่กับพื้น แล้วก็เดินข้าม ผมถามเขาว่าทำไม เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้เขาสามารถก้าวเดินได้ แล้วก็เปลี่ยนจากไม้เท้าที่เขาวางอยู่กับพื้นเป็นแสงเลเซอร์ดังที่เห็นอยู่อันนี้นะครับ เมื่อเรากดลงไปปั๊บ มันจะมีแสงเลเซอร์อยู่ที่ข้างหน้าพื้น ก็ทำให้ผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของการเดินติดเนี่ย เอ่อ สามารถเดินก้าวได้ครับผม ซึ่งการทดลองวิจัยก็ช่วยว่าไม้เท้านี้ก็มีประสิทธิภาพในการลดปัญหาของการเดินติดได้ประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยครับ ครับ จริงๆที่ผ่านมาหลายๆปีเราพัฒนามาหลายรุ่นมากนะครับ พัฒนาร่วมกับผู้ป่วยนะครับ จากขั้นตอนในช่วงแรกๆก็เป็นไม้เท้าธรรมดาที่เราติดแสงเลเซอร์นะครับ ผมก็ได้รับคำแนะนำจากผู้ป่วยว่ามันมีข้อจำกัดต่างๆ อย่างเช่นแสงไม่ชัดเวลาออกตอนกลางวัน ใช้งานไม่ได้เวลาฝนตก ตั้งพื้นไม่ได้เป็นต้น ไม้เท้าก็หล่นบ่อย บางครั้งแบตก็หมดเร็ว อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่สุดนะครับ สิ่งที่สำคัญคือมันเบานะครับ เบาขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าของเก่า มันชาร์จได้ นะครับผม แล้วก็มันตั้งได้อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ผู้ป่วยมีปัญหาในเรื่องของการเดินติด สิ่งที่เขาทำก็เพียงแค่ว่าเขากดน้ำหนักลงบนไม้เท้า มันก็กระตุ้นแสงออกมา เพราะนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ข้อจำกัดต่างๆในช่วงแรกๆที่ผู้ป่วยเนี่ยได้ให้ข้อแนะนำมาในการพัฒนาจนถึง รุ่นนี้ครับผม การเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในคนเราทุกคน และสำคัญมากๆในผู้สูงอายุ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยล้มบ่อยนะครับผม ทุก ยี่สิบ วินาทีเนี่ยมีผู้สูงอายุล้มหนึ่งคนนะไปเท้านี้จากการวิจัยเราก็พบว่าช่วยทำให้ลดปัญหาเรื่องของการเดินติด ทำให้ผู้ป่วยก้าวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ช่วยในเรื่องคุณภาพชีวิตประจำวันของผู้ป่วย และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าในงานวิจัยเรายังพบว่าอาจจะช่วยในการลดการล้มของผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของการเดินติดด้วยครับ